สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับพบกับผมกันนภัทรทุกเช้าเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 ทางช่องวัน 31 ครับเช้านี้นะครับผมเริ่มต้นกันด้วยจะพาทุกท่านไปทานคิสึคิสึคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่นะครับเป็นกาแฟเคลื่อนที่นะครับขายบนรถซาเล้งที่จังหวัดขอนแก่นครับ รถซาเล้งหรือว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้นะครับมีชื่อร้านว่าบาริสต้าภูทรขายกาแฟสด รถซาเล้งเคลื่อนที่ที่ขับตระเวนขายบนถนนหน้าเมืองบริเวณร้านขายมอเตอร์ไซค์และหลังตลาดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
ความตั้งใจของเราก็คือ
คุณเฉลิมกรุงฤทธิ์มนตรีหรือว่าพี่หนุ่ยวัย 39 ปีนะครับ
เสิร์ฟกาแฟที่ลูกค้าประจำครับแล้วก็
นำรถพ่วงข้างที่รับส่งลูกไปโรงเรียนเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วมาต่อเติมเป็นร้านขายกาแฟเคลื่อนที่โดยพี่หนุ่ยนะครับมีร้านกาแฟที่มีหน้าร้านอยู่แล้วชื่อว่า Mani Coffee พี่หนุ่ยครับกาแฟซาเล้งชื่อร้านบาริสต้าภูทรเนี่ยชื่อแบบน่ารักเข้าถึงง่าย พี่หนุ่ยได้แรงบันดาลใจในการตั้งชื่อนี้มาจากอะไรครับ
จริงๆผมตั้งชื่อนี้ขึ้นมานานละใน Facebook แล้วก็ได้ตัดสินใจว่าเราควรเอาชื่อคำว่าบาริสต้าภูทรขึ้นไปติดบนรถซาเล้งเพื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาหรือลูกค้าครับเข้าถึงเขาได้ง่ายเพราะว่าบางครั้งเวลาเราเข้าไปตามร้านห้างต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่กล้าสั่งเขาไม่กล้าคุยเพราะว่าด้วยที่แบบเป็นบาริสจริงๆบาริสต้าก็คือคนชงกาแฟครับแต่บางครั้งลูกค้าชอบถามโน่นนี่นั่นจริงๆเขาอยากถามนะแต่เขาไม่กล้าถามด้วยที่มันอยู่ในสถานที่ต่างๆเราก็เลยเปิดโอกาสเอาชื่อของตัวเองขึ้นไปบนรถซาเล้งเพื่อให้เป็นร้านของตัวเองแล้วก็ให้มันเรียกง่ายติดปากเข้าถึงง่าย
พี่หนุ่ยก็มีร้านกาแฟที่มีหน้าร้านอยู่แล้วทำไมถึงอยากทำร้านกาแฟที่เป็นซาเล้งอีกครับ
จุดที่ผมคิดว่าผมอยากออกไปหาลูกค้าจริงๆแล้วคือผมแค่อยากไปเสิร์ฟกาแฟนะครับผมไม่ได้ตั้งเป้ายอดขายนะ ผมแค่อยากไปเสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้าผมทุกคนที่เคยกินกับผมให้ได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าผมมีอยู่แค่นั้นเองแล้วผมก็ตีรถกลับ แต่คราวนี้ด้วยลูกค้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากที่มีคนแบบว่าเริ่มแวะเข้ามาซื้อมันก็เป็นจำนวนแก้วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับมันก็กลายเป็นว่าลูกค้าประจำกัน
งบประมาณในการทำกาแฟซาเล้งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ที่ผมดูอยู่งบประมาณในการทำรถเฉพาะรถซาเล้งนะครับไม่รวมมอเตอร์ไซค์มันก็จะอยู่ทั้งหลังคาด้วยก็จะอยู่ตกประมาณสัก12,000 13,000ครับ ส่วนในเรื่องอุปกรณ์เราก็แล้วแต่ คนที่ใช้ว่าเราจะเอารถคันนี้ไปขายอะไรมากกว่าครับมันไม่ได้ฟิกว่ามันควรจะเป็นแบบของผม
เวลาในการขายกาแฟรถซาเล้งเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เวลาในการขายนะครับจะมีแค่3ชั่วโมงนะครับก็เริ่มตั้งแต่8 โมงเช้าผมจะไปถึงจุดแรกก็คือ 7:50 ถึง 8 โมงนี่แหละครับ
พี่หนุ่ยครับแนะนำหน่อยครับว่าเมนูขายดีของบาริสต้าภูทรเนี่ยมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ส่วนที่เป็น signature หรือเป็นพวกกาแฟฟิวชั่นนะครับที่เป็นอเมริกาโน่น้ำอ้อยน้ำเก๊กฮวย อเมริกาโน่น้ำใบเตยน้ำช่อดอกมะพร้าวครับจะราคาแค่60 บาทครับผม
ยอดขายแต่ละวันอยู่ที่กี่แก้วครับพี่หนุ่ย
ก็มีอยู่ 40 ถึง 50 แก้วได้ครับบางครั้งก็ 55 แก้วครับคืออย่างต่ำเลยก็มีอยู่ 40 บวกครับผม 40 แก้วขึ้นครับ
คิดเป็นรายได้เท่าไหร่ครับ
ผมว่าน่าจะมีอยู่ 2,400 ถึง 2,500 ครับ
บาริสต้าภูทรนะครับกาแฟสดรสซาเล้งเคลื่อนที่ขับตระเวนขายอเมริกาโน่น้ำเก๊กฮวยน้ำใบเตยน้ำช่อดอกมะพร้าว ขายตามจุดไหนในขอนแก่นบ้างนะครับก็สามารถติดตามได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับผม ผมก็เหมือนอเมริกาโน่ เข้มดุดันและทำให้เธอใจสั่น